นี่ไง หัวหนึ่ง สอง อัดตัว e-sport บ่นี่ โอเคครับทุกคนก็สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Free Fire เห็นอะไรมุมซ้ายบนไหมครับ Monitor ศูนย์หนึ่ง Camera ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้มันคือวันกิจกรรมที่ให้เราล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้วจะได้ชุดสีแดงๆตัวนี้ฟรีนะครับผม
Okay.
สาม วัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคมาหน้าเกม
Chegou a hora.
ชุดมันก็จะประมาณนี้
Chegou a hora.
ทำยังไงถึงได้ล่ะ นี่ครับผมเราเข้ามาที่กิจกรรมนะครับ เสร็จแล้วนี่เราต้องล็อกอินอ่ะ เราจะได้สามวันนะครับล็อกอิน ถ้าเราเล่นสามตาเราจะได้บัตรทองนะครับ บัตร Gold Royal อ่ะ แล้วก็เล่นหกตา เล่นเก้าตาจะได้ร่มเอ้ยแต่ผมว่าร่มสวยนะ ส่วนวันเวลากิจกรรมนะครับผม วันที่หกเดือนเก้าตีสี่นะครับ ก็คือวันนี้วันที่ผมอัดคลิปถึงวันที่สิบสามเดือนเก้านะครับผมตีสี่เหมือนกันตีสามห้าสิบเก้าจุดห้าเก้าก็ตีสี่นั่นแหละเออก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่า เราเอาโหมดสี่พอ เราจะรีวิวแบบเร็วๆไม่ใช่รีวิวหรอกไปวิ่งให้ดู ผมเล่นไปตาสองตาแล้วนะเจอคนใส่ชุดนี้เยอะมาก เยอะเลยล่ะแบบมองแทบจะไม่ออกเลยอันไหนฝั่งเขาอันไหนฝั่งเราอะถ้าไม่มีชื่อขึ้นนี่ก็คือเรียบร้อย
Nope.
และแน่นอนที่สุดการสืบหาว่าใครคือฆาตกรตัวจริงกันแน่
อะไรครับเนี่ย เจอเพื่อนบันเทิงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเพื่อนเรามีคนใส่คนนึงนะครับอันนี้โอ้โหอะไรแวบๆอะไรแวบๆ
First blood.
หัว หัวแตกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราต้องรีบซ้ำ ซ้ำให้มันแตกไปก่อนแล้วค่อยหนี ซ้ำให้มันแตกไปก่อนแล้วเราค่อยหนี อุ้ย อืม หนีไม่ทันว่ะ
Double kill.
โอ้โห มันตามมาสองคนเลย เห็นไอ้คน ไอ้คนที่คิวผมเมื่อกี้มันก็ใส่นะชุด แล้วเพื่อนเราก็ใส่
Triple kill.
อันนี้น่าจะหลับ ผมอัดนี่ตีสามเลยนะ หลับหรือเปล่า อยากใช้ Desert นะ แต่ผมลากหัวไม่ค่อยเก่งนะ อ่า นี่ชุดจะประมาณนี้ มี hood ใส่ข้างบนใส่หน้ากาก โฟกัสที่สร้อยคอนะครับ สร้อยคอมันจะมีระยิบระยับวิบวับวิบวับนะครับผม สักรูปเงินด้วยนะครับ อ่ะ ตามนั้นแหละ
First blood. Double kill.
ไอ้เอ้ยอุ้ยคำหยาบ ทำไงดีสองตาแรกนี่ไม่ไหวจริงๆนะ ปืนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย ไม่เข้าลู่เข้าทางสักอย่าง ตังก็ไม่มีอีก อันนี้คือเราเล่นสี่สี่ธรรมดานะครับทุกคน
First blood.
โอ้โห ลูกซอง สกอร์โคตรห่าง เลือกไม่ถูกเลยเล่นปืนเลยเนี่ย ไป เรา เอ็ม พี สี่สิบ นะครับตอนนี้ เฮ้ย มาไวจังวะ
First blood. Double kill.
เฮ้ย
Triple kill.
โปรวะวะเนี่ย ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลย แม่งมาข้างหลังแล้ว เฮ้ย เกิน เอ็ม วี พี นะตอนนี้ตอนสองด่านแรกแม่ง
ในวันนี้พบกับ
เหมือนเดิมเป๊ะแต่เราจะเปลี่ยนปืนนิดนึง ตอนนี้เพื่อนเราไม่มีใครใส่ชุดแบบเรานะครับ โคตรโหลอะตอนเนี้ยใส่กันทั้งเซิร์ฟเลย
ในครั้งนี้บูยังเดินเข้าไปลึกกว่าเก่า
นี่ไง โอ้ อะไรวะ กูลุกนั่งตั้งนาน ลุกนั่งยิงตั้งนาน โอ้โห ไม่ขึ้นหัว
First blood.
แตกอีกแล้ว โอ้ย อุ้ย อินนี่ก็อึดจังเลย
Double kill.
เออ ตอนนี้มีตังค์ซื้อหน่อยเว้ย อย่า โคตรเท่ เหยียบหัวเพื่อนไปที ล้มหนึ่ง อัดตัว อีสปอร์ต ล้มสอง อัดตัว อีสปอร์ต หายไปไหนอีกตัว อีกตัวนึงละ สวยงามเพื่อน ตายแล้วไม่ได้อะไรเลย มีตังซื้อปงซื้อปืน ให้มันดูเหมือนคนรวยหน่อย ดูแค่ใส่ทองก็รู้แล้ว วิบวับวิบวับ นี่ หัวหนึ่ง สอง อัดตัว e-sport บ่นี่
First blood. Double kill.
เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
Triple kill.
อืม ดูด้วยตอนนี้ใคร เอ็ม วี พี มันจะตาสุดท้ายหรือเปล่าวะ แหม่ใช้เงินหมดซะเลย อืม พันสองซื้อเดียววะ ไม่เดี๋ยวเนาะ โอ้ นี่ตายให้แล้ว ตายให้แล้วด่านนี้เลย ใช่วะ เออ ใช่ด่านนี้เลยตายให้แล้ว แม่งขึ้นมาข้างหลังได้ไงวะ อย่างไว ยังนะ ยังไม่เห็นอะไรเคลื่อนไหวนะ ชาร์จ วิ่งใส่ วิ่งใส่อย่างเดียว อ้าว แตกแล้วเหรอ นี่ไง เอาไปกินดิ อุ๊ย อีกตัว หาตัวยากจริงๆพ่อคุณ ทำอะไรเหรอ
Triple kill.
นี่ท่าวูดดี้สักหน่อย อะไรครับ โอ้โห ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ โอ้โห damage พันแปด damage พันแปดไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ damage เจ็ดพันเจ็ดได้ เอ็ม วี พี อ่ะ โอ้โห คิวแค่เจ็ด คิวเจ็ดตัว damage พันเจ็ดอ่ะครับ โอ้โห ไม่ไหวเลย วันหลังแล้วกันนะหนู โอเคครับทุกคนชุดมันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาวิ่งเวลาอะไร
Chegou a hora, solta o som.
เวลาวิ่งเวลากระโดดอะไรมันก็จะประมาณนี้นะ แม่โฟกัสที่สร้อยที่คอสวยจริงๆเลย วิบวับเงี้ย ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถมา login แค่ login ก็ได้ฟรีเลยนะครับสามวัน อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ก่อนวันที่ สิบสาม นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ การันของเรามีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ชื่อเพจว่าการันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน กิจกรรมหน้าเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ